ฟังทางนี้นะคะ แค่วางเหรียญ ห้า บาทไว้ที่มุมหนึ่งของประตูบ้าน ก็สามารถปลุกโชคลาภทางการเงินของคุณให้ตื่นขึ้นอย่างเงียบๆได้เจ้าค่ะ จะมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน เมื่อกี้แอบคิดในใจใช่ไหมล่ะค่ะ เข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยค่ะ เพราะเหรียญ ห้า บาทนะหรือคะ ก็เป็นแค่เหรียญที่ปะปนอยู่ในกองเงินทอน ถูกยัดเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ โดยที่บางทีเราไม่เคยได้เหลือบมองด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงเหรียญเล็กๆใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่านะคะ สำหรับคนที่มองว่าเหรียญ ห้า บาทเป็นแค่เศษเงิน กับคนที่หยุดฟังแล้วฉุกคิดว่า เอ หรือมันอาจจะมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ ในระยะยาวแล้ว ทิศทางของโชคชะตานั้นแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังทีละอย่างนะคะ ทั้งความหมายที่ซ่อนอยู่ในเหรียญ ห้า บาท และเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องวางมันไว้ที่ มุมหนึ่ง ของประตูบ้าน สิ่งแรกที่อยากให้จำไว้ก็คือ เหรียญ ห้า บาทไม่ใช่แค่เศษสตางค์ธรรมดาละนะคะ แต่มันคือเงินตราที่หลอมรวมพลังงานสำคัญ ห้า อย่างของแผ่นดินไทยเอาไว้ได้อย่างสมดุล เหมือนเป็น จักรวาลย่อส่วน เลยล่ะค่ะ เหรียญ ห้า บาทที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ด้านหนึ่งเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย เปรียบดังพลังแห่ง ทอง หรือธาตุโลหะ ที่มั่นคง เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองของชาติ อีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมพิโตดุสิตวนาราม ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมอันงดงาม เปรียบดังพลังแห่ง ดิน ที่เป็นรากฐานอันหนักแน่นของความเชื่อและศรัทธา รูปทรงกลมของเหรียญเปรียบดัง น้ำ ที่ไหลเวียน ไม่หยุดนิ่ง สื่อถึงการหมุนเวียนของเงินตรา ผู้คน และโอกาสต่างๆ ตัวเลข ห้านั้นคนไทยถือเป็นเลขมงคล เป็นพลังแห่งความดีงามและความสมดุล และพลังสุดท้ายคือ ไฟ ซึ่งก็คือพลังแห่งปัญญา และความรุ่งโรจน์ที่สถิตอยู่ในแผ่นดินนี้ เห็นไหมคะว่าพลังงานทั้งห้า อย่างนี้รวมอยู่ในเหรียญเดียว ดังนั้น ดิฉันจึงมองว่าเหรียญ ห้า บาทนั้นเปรียบเสมือนจักรวาลย่อส่วนที่แฝงไว้ด้วยแผนที่แห่งความเจริญรุ่งเรืองของแผ่นดิน หากเราปฏิบัติกับเหรียญที่มีความหมายพิเศษเช่นนี้อย่างไม่ใส่ใจ เหมือนเป็นแค่เศษเงินทอน ฝ่ายเงินตราเองก็คงจะรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่กับคนคนนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆตีตัวออกห่างไปนั่นเอง เอาล่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องประตูบ้านกันบ้าง บ้านก็เหมือนกับร่างกายของมนุษย์ เรานี่แหละค่ะ มีพลังงานไหลเวียนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในบรรดาช่องทางทั้งหมดนั้น ประตูบ้าน ก็เปรียบเสมือน ปาก ของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ข้อมูลข่าวสาร เรื่องงาน หรือโชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนผ่านเข้ามาทางนี้ทั้งสิ้น กล่าวคือ ประตูบ้านคือด่านแรกที่ทั้งโชคดีและโชคร้ายจะมาปรากฏตัวให้เห็น เป็นทางเข้าออกของดวงชะตาทั้งปวง ลองนึกภาพประตูบ้านที่รกไปด้วย กองรองเท้า มีใบปลิวและขยะเกลื่อนพื้น ร่มล้มระเนระนาด ทั้งมืดและอับชื้นดูสิคะ หากวันหนึ่งโชคลาภในรูปแบบของ โอกาสทางธุรกิจดีๆ หรือ วาสนาอันงดงาม เดินทางมาเยี่ยมเยือนแล้วพูดว่า ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ คุณคิดว่าโชคลาภนั้นจะอยากก้าวเท้าเข้ามาในบ้านแบบนั้นหรือคะ ถ้าเป็นดิฉันล่ะก็ คงหมุนตัวกลับทันทีเลยค่ะ ดังนั้น ก่อนที่จะไปกังวลเรื่องโชคลาภทางการเงิน สิ่งสำคัญอันดับแรกคือการจัดประตูบ้านให้เป็นระเบียบค่ะ รองเท้าคู่ไหนที่ไม่ได้ใส่ก็เก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อย ของที่ไม่จำเป็นก็อย่าวางทิ้งไว้ หมั่นเช็ดถูพื้นให้สะอาด แค่นี้อากาศที่ไหลเวียนเข้ามาก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ควรจัดเตรียมพื้นที่เล็กๆไว้ที่ฝั่งทิศตะวันตกของประตูบ้านก็จะดีมากค่ะ ทิศตะวันตกเป็นทิศแห่งผลิดอกออกผล รางวัลตอบแทน หรือก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเอง แต่หากแผนผังของบ้านไม่เอื้ออำนวย จะไม่ใช่ทิศตะวันตกก็ได้นะคะ เพียงแต่ขอให้กำหนดมุมใดมุมหนึ่งขึ้นมาว่า ตรงนี้คือสถานที่สำหรับต้อนรับโชคลาภ เอาล่ะค่ะ ถึงเวลาของเหรียญ ห้า บาทของเราแล้ว ก่อนอื่นให้ลองเลือกเหรียญ ห้า บาทที่มีอยู่ในมือ เลือกเหรียญที่รู้สึกถูกชะตาที่สุดมา หนึ่ง เหรียญนะคะ ส่วนเหรียญที่ดำคล้ำจนมองไม่เห็นลวดลาย ก็ให้กล่าวขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันแล้วนำไปใช้จ่ายตามปกติค่ะ สำหรับหน้าที่เรียกโชคลาภนี้ เราควรต้อนรับเหรียญใหม่ที่สะอาดหมดจดจะดีกว่า เมื่อเลือกได้แล้วให้นำเหรียญนั้นไปที่อ่างล้างจาน เปิดน้ำอุ่นล้างเบาๆใช้นิ้วลูบไล้อย่างอ่อนโยนพร้อมกับนึกในใจว่า ที่ผ่านมาคงผ่านมือผู้คนมามากมาย ดูซับเรื่องราวต่างๆ มาเยอะสินะ ขอบคุณที่เหนื่อยมานะ ต่อจากนี้ไปฝากตัวด้วยนะ ด้วยความรู้สึกเช่นนี้ เป็นการชำระล้างพลังงานเก่าๆออกไปค่ะ หากใครอยากทำให้สะอาดขึ้นไปอีก ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกเล็กน้อยแล้วขัดเบาๆ ดูสิค่ะ สีที่หมองคล้ำจะค่อยๆสว่างขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะ การทำเช่นนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันสกปรก แต่เป็นการแสดงความขอบคุณว่า ขอบคุณเสมอมานะ ต่อจากนี้ก็ขอฝากด้วย เป็นการจัดระเบียบการไหลเวียนของเงินตราด้วยใจที่สำนึกคุณ จากนั้นให้ใช้ผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชูสำหรับงานครัวซับน้ำให้แห้งสนิทนะคะ หากปล่อยทิ้งไว้ทั้งที่ยังเปียกชื้น แม้แต่คนเราก็ยังเป็นหวัดได้เลยใช่ไหมคะ เงินตราก็เช่นกันค่ะ และยังเป็นสาเหตุของสนิมด้วย เมื่อทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว เหรียญ ห้า บาทเหรียญนั้นก็ได้เริ่มเปลี่ยนจากแค่เงินทอนธรรมดากลายเป็น เครื่องรางเล็กๆที่จะคอยสนับสนุนโชคลาภทางการเงินและวาสนาของคุณแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่จะใช้ต่อไปก็คือ ถ้วยกระเบื้องสีขาวหรือจานเซรามิก สีขาวใบเล็กๆที่ไม่มีรอยบิ่นนะคะ นำเหรียญห้า บาทวางลงไปในนั้นเบาๆ แล้วนำไปตั้งไว้ในบริเวณประตูบ้านที่สะอาดและมีความสูงเล็กน้อยจะดีที่สุดค่ะ ถ้วยกระเบื้องนั้นทำมาจาก ดินและผ่านการเผาด้วยความร้อนจากเตาเผาซึ่งก็คือ ไฟ นั่นหมายความว่าภาชนะนั้นมีพลังงานของดินและไฟอยู่อย่างเข้มข้น เมื่อเรานำเหรียญ ห้า บาทที่เปรียบเสมือนจักรวาลย่อส่วนมาวางลงไป พลังงานทั้งห้า อย่างก็จะยิ่งสมดุลและเป็นระเบียบมากขึ้น ทำให้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นเวทีเล็กๆสำหรับโชคลาภไปโดยปริยาย ดังนั้น อย่าใช้จานพลาสติกหรือ ภาชนะที่บิ่นหรือมีรอยร้าวนะคะ หากภาชนะบิ่น โชคลาภก็จะบิ่นตามไปด้วยค่ะ เมื่อเตรียมถ้วยสีขาวพร้อมแล้ว ให้กำหนดตำแหน่งที่จะวางบริเวณประตูบ้าน เช่น วางไว้บนตู้รองเท้าหรือชั้นวางของเล็กๆ แทนที่จะวางบนพื้น และควรเป็นมุมที่เยื้องไปด้านข้างเล็กน้อย ไม่ใช่ตรงหน้าประตูพอดี ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่ทางทิศตะวันตก แล้วกำหนดให้ตรงนั้นเป็น อาสนะแห่งโชคลาภของบ้านเรา เมื่อกำหนดตำแหน่งได้แล้ว ก็นำเหรียญ ห้า บาทที่เตรียมไว้ใส่ลงในถ้วยอย่างแผ่วเบา ให้วางโดยให้ด้านที่เป็นรูปวัดหงายขึ้นนะคะ ไม่ใช่โยนลงไปส่งๆ แต่ให้ทำด้วยความรู้สึกว่า เชิญพักผ่อนตรงนี้ตามสบายนะ ขอฝากโชคลาภและวาสนาของบ้านเราด้วยนะ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วให้ลองอธิษฐานสั้นๆ เพียงประโยคเดียวว่า ขอให้เงินทองที่จำเป็นและวาสนาที่ดีงาม หมุนเวียนเข้ามาอย่างไม่ติดขัดด้วยเถิน อย่าขอพรที่เต็มไปด้วยความโลภอย่าง ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ หรือขอให้ชีวิตพลิกผันเป็นเศรษฐีในพริบตา นะคะ เพราะนั่นไม่ใช่โชคลาภ แต่เป็นเพียงกิเลสตัณหา โชคลาภนั้นชอบอยู่กับคนที่สงบ และรู้จักพอค่ะ หลังจากวางเหรียญ ห้า บาทลงในถ้วยที่มุมแห่งโชคลาภแล้ว การปล่อยไว้เฉยๆก็เป็นมารยาทที่สำคัญเช่นกันค่ะ การไปจับต้องบ่อยๆ หรือมองด้วยสายตาเคลือบแคลงว่าจะได้ผลจริงเหรอ เมื่อไหร่จะเห็นผลนะ จะทำให้ฝ่ายเงินตรารู้สึกอึดอัดว่า คนคนนี้ไม่เชื่อใจเราเลย แล้วก็จะค่อยๆอยากหนีไป เหมือนกับคนรักนั่นแหละค่ะ หากถูกคอยแอบดูโทรศัพท์หรือถูกสงสัยอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกดีๆ ก็คงจางหายไป โชคลาภก็เช่นกันค่ะ หน้าที่ของคุณคือการจัดเตรียม ทำความสะอาด แสดงความขอบคุณ และจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมให้เท่านั้น ที่เหลือคือการใช้ชีวิตประจำวันด้วยการปฏิบัติต่อเงินตราและผู้คนอย่างทนุถนอม หากคุณต้องการเสริมดวงเรื่องความรักหรือเมตตา หานิยมอาจจะลองผูกริบบิ้นสีแดงเล็กๆไว้ที่เหรียญ ห้า บาทนั้นก็ได้นะคะ สีแดงคือสีแห่งพลังชีวิต ความปรารถนา เป็นพลังงานที่สื่อว่า พร้อมที่จะเริ่มต้นแล้ว เหรียญ ห้า ที่ผูกริบบิ้นสีแดง จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานแห่งวาสนาที่กำลังจะเคลื่อนไหว จะนำไปวางรวมกันในถ้วยที่ประตูบ้านก็ได้ หรือหากต้องการเน้นเรื่องความรักเป็นพิเศษ ให้นำไปวางไว้ในจานสีขาวใบเล็กๆ บริเวณใกล้ประตูห้องนอน แล้วอธิษฐานว่า ขอให้ได้พบเจอกับคนที่เราจะรักและทนุถนอมได้อย่างสุดหัวใจ และขอให้เราได้ผูกพันกันด้วยวาสนาอันอบอุ่น หรือขอให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้อ่อนโยน และสงบสุขยิ่งขึ้น ให้เป็นคำอธิษฐานที่ไม่พยายามควบคุมอีกฝ่ายนะคะ การอธิษฐานว่า ขอให้คนนั้นหันมาสนใจฉันให้ได้ หรือขอให้คนนั้นติดต่อกลับมา นั่นไม่ใช่วาสนาค่ะ แต่เป็นความยึดติด ซึ่งจะทำให้โชคชะตาบิดเบี้ยวไป และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือการดูแลรักษา อย่างน้อยเดือนละครั้ง ให้นำเหรียญ ห้า บาทออกมาจากถ้วย แล้วใช้ผ้านุ่มๆเช็ดเบาๆ หากเริ่มหมองคล้ำก็ล้างน้ำแล้วขัดด้วยน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกเล็กน้อย ส่วนตัวถ้วยก็ควรล้างทำความสะอาดเป็นครั้งคราว เพื่อไม่ให้ฝุ่นจับ และประมาณปีละครั้ง ควรสับเปลี่ยนเหรียญ โดยกล่าวขอบคุณเหรียญ เดิมทีช่วยปกป้องคุ้มครองมาตลอด แล้วต้อนรับเหรียญใหม่เข้ามาแทนที่ค่ะ และขอร้องว่าอย่าทำสิ่งเหล่านี้ ที่ประตูบ้านเป็นอันขาดนะคะ วางหลังกระดาษที่ไม่ใช้แล้วหรือ ถุงขยะทิ้งไว้ วางรองเท้าที่ไม่ได้ใส่ทิ้งไว้ตลอดเวลา ปล่อยร่มเปียกๆทิ้งไว้ และกลับบ้านมาก็บ่น แต่เรื่องแย่ๆและถอนหายใจที่หน้าประตู ประตูบ้านแบบนี้ต่อให้วางเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน โชคลาภก็หายใจไม่ออกอยู่ดีค่ะ การปล่อยเหรียญ ห้า บาทที่สกปรกทิ้งไว้โดยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ก็เช่นเดียวกัน มันเหมือนกับการประกาศว่า ฉันคือคนที่ไม่ใส่ใจเรื่องเงินทอง เมื่อไหร่ที่สังเกตเห็น ก็ให้รีบกล่าวขอโทษแล้วนำไปล้างทำความสะอาดอย่างนอบน้อม โชคลาภจะคงอยู่กับคนที่ทำเช่นนี้ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ มีเรื่องที่สำคัญที่สุดจะบอกไว้นะคะ การวางเหรียญ ห้า บาทไว้ที่ประตูบ้าน ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้คุณจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือเงินจะเพิ่มขึ้นมาเองโดยไม่ต้องทำงานนะคะ หากคุณไม่ทำงาน ไม่รู้จักขอบคุณ ไม่รักษาความสัมพันธ์กับผู้คน แล้วคิดเพียงว่า แค่วางเหรียญ ห้า บาทเดี๋ยวก็ดีเอง นั่นเป็นเพียงการหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ลงมือทำอะไรเลย ฝ่ายโชคลาภเองก็คงจะขอบอกปะเช่นกันค่ะ แต่สำหรับคนที่จัดประตูบ้านให้เป็นระเบียบ ปฏิบัติกับเหรียญ ห้า บาทอย่างทนุถนอม วางลงในถ้วยใบเล็กๆ พร้อมกล่าวว่า ต่อจากนี้ฝากด้วยนะ และใช้ชีวิตประจำวันด้วยการให้ความสำคัญกับเงินทองและผู้คน ชีวิตของคนผู้นั้นจะค่อยๆ เปลี่ยนจากชีวิตที่ต้องวิ่งไล่ตามเงินตรา ไปสู่ชีวิตที่เงินตราเข้ามาหาอย่างเงียบๆเองอย่างน่าประหลาดใจค่ะ นั่นไม่ใช่เพราะเวทมนต์ของเหรียญ ห้า บาท แต่เป็นเพราะเหรียญห้าบาทเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จิตใจและวิถีชีวิตของคุณเป็นระเบียบขึ้นต่างหาก ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร สิ่งที่ทำได้ในวันนี้คือการจัดรองเท้าที่ประตูบ้านให้เป็นระเบียบสักคู่ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นสักชิ้น และล้างเหรียญห้า บาทอย่างบรรจงแล้วนำไปวางในถ้วยใบเล็กๆ เพียงแค่นั้นเอง ค่ะ ในเมื่อต้องใช้เหรียญห้าบาทเหมือนกัน แทนที่จะใช้มันไปพร้อมกับคำบ่น ก็เปลี่ยนให้มันเป็นเหรียญที่คอยสนับสนุนโชคลาภและวาสนาของคุณอย่างเงียบๆ ไม่ดีกว่าหรือคะ เอาล่ะค่ะ ลองนำจักรวาลย่อส่วนนี้ไปวางไว้ที่ประตูบ้านของคุณดูนะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วสินะคะ สำหรับท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ หากไม่เป็นการรบกวน ช่วยพิมพ์คำว่า สาธุ ทิ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นให้หน่อยนะคะ ไม่ใช่เพื่อดิฉันหรอกค่ะ แต่เพื่อเป็นการขอบคุณสรรพสิ่งรอบตัวคุณ และเพื่อเป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในวันนี้ สุดท้ายนี้ หากเรื่องราวนี้โดนใจคุณ ช่วยกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเตรียมรับฟังเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ